เบิ่งบรรยากาศนะครับ มือซ้อมพี่น้อง มือซ้อมอาจจะบ่ลงโตปานใดนะครับ เช็คระบบ บรรยากาศวันซ้อม ท่านผู้ชมมาเบิ่งการซ้อม
ก็เพราะความจนบ่อาจเอาอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมน หมอลำสิง เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน
อย่าตั้งใจคักหลาย ตั้งใจเนี่ย
บ่ลืมให้เกียรติความจน
บรรยากาศการซ้อมวันแรก คักคักครับพี่น้อง คักแล้ว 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 เบื้องหลังยูทูบเบอร์ทั้งหลาย เดี๋ยวหาจอบเบิ่งหมู่ได้ไหม ว่า
วัฒนธรรม หมอลำเพลินวงใหม่
มันจะได้
ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณความรักความอบอุ่น
ยังไงครับ เมียสั่งมาใช่ไหมเนี่ย
คิดเอง
ทำให้เมียหรือเปล่าเครื่องนี้ หรือของตัวเอง
ทีมงานเรา
คิดของเราอะ
ซ้อมใหญ่
ไม่ต้องไหลแล้วไง
อันที่ดีเอาให้เราใช่ไหม
นำผลงานออกสู่
อันไม่ดีเอาให้แม่บ้านเตะ
ใช่
สายตามหาชน
สุดยอดเลย
สายตาแฟนๆ ที่รอคอยการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมที่ให้ความรักความเมตตา ขอบคุณยูทูบเบอร์ครับ หลายๆ ช่องเนาะ
มันไปบ่ได้
วันนี้ทาง
ผมบ่เคยใส่เครื่องนี้เลยแน่นอนแบบ
ครับผม ท่านบอสโจ ครับ ก็อนุญาตให้ทำเป็นสื่อโฆษณาครับ แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์วันที่ 31 นะครับผม มาเจอกันที่นี่ แล้วก็ซื้อบัตรนะครับผม เข้ากลุ่มปิดเนาะ วันที่ 31 ครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ การแสดงของพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทุกศิลปิน ทุกหน้าที่ ทุกตำแหน่ง ขอบคุณมายังผู้ให้การสนับสนุน M150 แรงเกินใครใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ในช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอจูงมือสู่เกียรติพระเดชพระคุณแฟนๆ ทุกท่านครับ เข้าสู่บรรยากาศการแสดง ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญครับ
จวด จวด พี่น้อง จวด
การงานสร้าง จวด จวด
อย่าพอจะเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างอยู่ในตา แฟนผู้ถ้าฟังลำ เป็นจั่งใดน้อทางใต้ อยู่สบายอยู่บ่น้อ ละขอแต่พิณแคนจันทร์ ก้องสาบสานอันหาว ความเจ้าสาย บัดนี้ก่อนหมอลำสิออกตาย ลีลาไผว่าจีเว้า อวยข้าวใส่ก่อน และผู้ฟังเอ๋ย ขออย่าเฝ้าจันจร โอ้ยจันจร จร บ่พอเงิน สิขอลงถึงผู้วันทามา จังคอยลาได้ยินยอ ขอ ป้องปกกัน ยังกระหม่อมจอมขวัญ
เหลื่อมงามแข่งกันเป็นพันเป็นล้าน
ยามลำขับขานให้วุ่นวายก็มีแล้ว
โอ้ขึ้นให้ห้อง ออกเสียงให้คล่อง อย่าของข้าจักแล้ว
คนเทวดาเคยยองมาแล้ว
ก่อนบวชผู้แล้วแล้วว่า ในทุกโลกโลกา ฮอดเทพพระธรไทยทั่วฟ้าชั้นบน เทพาอารักษ์ทั่วถิ่นสกล ขอจงช่วยดลผู้คำนำ ให้มาสู่มาซอย คอยหลินลำคำชู พวงมาลาเทียมปู ขอคุณปูกังเลือ
แล้ววันทาใส่เกล้าปกกระหม่อมเนาะจอมเศียร ไหว้ถึงครูแล้วครูบาผู้งามมาเนาะกวางครู และให้มาคุ้มมาคำยามลำดอกทา อวยดีแล้วว่าก่อนจะอ่อนย่วยงามป่วยเมือง และให้พ้นป่วยไปเจ็บมา ไปฮอดทั่วกันพ้นเย็น ตั้งแต่เรียนอยู่สันสวง ลวงลูเมืองสวรรค์ฟ้า และเทวดาใหญ่น้อยคอยมา น้องกมเทียม เชิญให้แถมมาเทียม มานั่งเฮียงไทย